ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ เอาวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญเสมานะอันนี้เป็น พระท้องที่นะครับเมืองกาญจน์นะวันนี้ ก็ สวยนะเป็นของ ด่านมะขามเตี้ยนะครับเมืองกาญจน์เหรียญนี้ก็วัดหนองบัวด่านมะขามเตี้ยเมืองกาญจน์นะ แล้วก็มีความสวยสดงดงามอยู่เลยแบบนี้ผิวแห้งๆเดิมๆนะครับ จะสร้างปี37ก็ไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่าก็นำมาเผยแพร่บารมีหลวงพ่อด้วยแล้วก็ตั้งใจจะทำให้ครบทุกวัดของเมืองกาญจน์นะ มีรุ่นไหนเดี๋ยวผมเอามาถ่ายแล้วก็ทำ ลงเป็นคลิปแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆแล้วกันถ้าเพื่อนๆอยากแบ่งปันความรู้ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะก่อนอื่นพอเรามาลงกล้องเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าด้วยความที่เป็นพระแท้เนี่ยเพื่อนๆดูดวงตาคือซ่องตาเนี่ยรู้เลยแท้เลยเห็นไหมเป็นเม็ดเลย ตาซ้ายมือเราหรือตาขวาของพ่อเห็นไหมครับเป็นเม็ดเลยทั้งสองข้างเลยดูข้างไหนก็ได้เห็นไหมลึกเป็นเม็ด กลมบล็อกเงี้ย ดูง่ายเลยนะถือว่ามันเด้งลึกดีอ่ะเพื่อนๆอ่ะ ส่วนข้างบนเนี่ยที่เป็นเม็ดเม็ดอะไรพวกนี้ก็คมลึกทั้งหมดเห็นไหม นี่นะครับแล้วเพื่อนๆดูบริเวณผิวเนี่ยมันจะมี คราบสนิมนะเขียวๆเห็นไหมครับ แล้วธรรมชาติรมดำแบบนี้ก็ผิวเปื้อนๆหน่อยก็ ซื่อไปทางพระแท้เลยแบบนี้นะเห็นไหมจุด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 ดำๆการรมดำเนี่ยลักษณะการหลุดร่อนเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเงี้ยโอ้โหดูง่ายนะ เป็นจ้ำจ้ำจ้ำเห็นไหม แล้วก็ผิวเขาจะออกเป็นน้ำตาลคือจะไม่เป็นทองแดง มีความเก่าคือทองแดงมีความเก่าเพื่อนเห็นไหมครับ ว่าจะไม่ใช่ทองแดงสีส้มๆจะเป็นทองแดง ที่มีอายุและแบบนี้ก็คือ37เนี่ยดูเหมือนจะไม่เยอะนะแต่ว่าถ้าเราลบกันจริงๆเนี่ยก็ร่วม30ปี ก็เยอะพอสมควรนะ30ปีเนี่ย แต่ว่าถ้าเขาเรียกว่าพายุเก่ายุคกลางยุคใหม่ก็อันนั้นก็น่าจะปี3กว่านี่ก็น่าจะยุคใหม่แล้ว ยุคกลางก็ประมาณปี2500ยุคเก่าก็หลัง2500ไป แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเรียกกันนั่นแหละ บางคนก็เรียกปีก่อน2520ปีลึกอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ ว่าจะเรียกกันอย่างไรแต่องค์นี้ก็ถือว่าไม่ลึกมากนักปี37นะครับแต่ว่า ธรรมชาติเนี่ยแถดูง่ายนะ คาสนิมเห็นไหม บริเวณทางขวานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูความแห้งของผิว เห็นไหมครับผิวเนี่ยมีความตึงเห็นไหม แล้วก็มีความแห้งของน้ำมันก๊าซอะไรต่างๆนะครับของการผสมน้ำยารมดำยุคนั้นอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมยัน ลึกคมชัดนะตัวหนังสือเนี่ยก็ลึกคมชัดดีมากเห็นไหมครับ คือทุกตัวเนี่ยไม่มีล้มเลย ขึ้นลึกทุกตัวนะครับ แล้วจะสังเกตนะครับว่า เป็นกิ่งอำเภออยู่เลยนะ ยังเป็นกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยอยู่เลยนะยุคนั้นสมัยนั้นปี37นี่นะครับสมัยนี้ก็เป็นอำเภอแล้ว ก็จะคล้ายๆกับเหรียญหลวงพ่อเยี่ยมนะครับวัดเลาขวัญนะเพื่อนๆก็ด้านหลังเนี่ยก็บันทึกว่าเป็นกิ่งอำเภอเหมือนกันเหรียญนั้นไม่มีพศนะครับแต่ว่า ก็ใช้จุดนี้ในการดูได้เหมือนกันว่าเหรียญนี้จะสร้างประมาณปีอะไรเราก็ไปดูว่าเหรียญหลวงพ่อเยี่ยม ตอนที่เขาเลื่อนเป็นอำเภอเนี่ยเขาเลื่อนปีอะไรแสดงว่าเหรียญนั้นก็สร้างก่อนปีนั้นแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดหนึ่งที่สำคัญน่าศึกษานะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับนำจุดนี้ความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปใช้ก็ ดีมากเลยครับแล้วก็มีอะไรที่ชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้ผมมาแนะนำหลวงพ่อองค์ไหนเมืองกาญก็บอกที่ลิงก์ใต้คลิปได้หรือว่าบอกคอมเมนต์ไว้นะวันนี้สวัสดีครับ